คุณ วันนี้รีบเลยนะพอดีผมนัดลูกค้าไว้ประชุมด่วน
ค่ะ
เร็ว
คุณ ฉันลืมกระเป๋าตังค์อะค่ะ
โธ่คุณ วันนี้ผมมีนัดกับลูกค้าด่วน คุณก็ช้าอีกแล้ว เออไป รีบไปเอากระเป๋าแล้วก็รีบกลับมา
ค่ะ
พี่ พาหนูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอ้าก็ตรงนี้มันตื่นเต้นดี และที่สำคัญ พี่อยากเปลี่ยนบรรยากาศด้วย
กลางถนนเนี่ยนะ
เออตรงนี้แหละไม่มีใครมาหรอก
เอาจริงเหรอ
จริงสิ
ใครมาจอดรถขวางถนนอีกแล้วนะ คนยิ่งรีบๆไปทำงานอยู่ด้วย
นั่นสิคะคุณ แล้วคุณจะทำยังไงคะ
ก็ต้องรอให้เขาขยับรถออกอ่ะ ไม่งั้นเราก็ไปไม่ได้
รถใครมาวะ
โอ้พี่งั้นหลบให้เขาก่อน
หลบหลบ โอ้ย
นี่คุณ มาจอดรถขวางถนนทำไมอ่ะ
อ้าวขวางถนนแล้วไง
เอ้าก็คนเขาจะไปทำงานอ่ะมันออกไม่ได้
ออกไปทำงานมันก็เรื่องของคุณมันไม่ใช่เรื่องของผม
เอ้าคุณ ที่เนี่ยมันถนนสาธารณะนะ
สาธารณะแล้วไง
ถ้าเกิดคุณพูดแบบนี้มันก็เห็นแก่ตัวนะครับ
พี่ เราไม่ต้องไปสนใจพวกเขาหรอก ไปเถอะ เดี๋ยวไปทำงานสาย
พูดจาแบบนี้หนูว่าพี่จัดเลยดีกว่า
ได้
เอาให้รู้ไปเลยว่าใครเป็นใคร
พี่จัดอยู่แล้ว เมียสั่งคำไหนคำนั้น
ไปดูแล้ว โหยพี่แซงมันไปเลย
ได้เมียสั่งมาคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
เฮ้ย เล่นกันแบบนี้เลยเหรอ ถึงขนาดได้ขับรถปาดหน้า สงสัยมันอยากลองของเว้ย แบบนี้จัดให้หนัก
คุณ
ไม่ต้องมาห้าม
ใจเย็นๆค่ะคุณ
ไม่เย็นแล้ว
เฮ้ย มึงอยากมีเรื่องเหรอ
ผมไม่ได้อยากมีเรื่องเลยครับแต่คุณเนี่ยขับรถปาดหน้าผมทำไม
เอาปาดหน้าแล้วทำไมวะ แล้วที่มึงด่ากูเมื่อกี้อ่ะมันคืออะไร
ก็คุณจอดรถขวางถนนผมไว้อะ
ขวางถนนเลยทำไม
ใช่ ก็ถนนสาธารณะทำไมหรือไม่อยากมีเรื่อง
ไม่เอาค่ะคุณใจเย็นๆนะคะ
ผมใจเย็นอยู่แล้วครับ
เฮ้ย หรือมึงจะเอาวะ
อ้าว ถึงขนาดได้ผลักกันเลยเหรอคุณ
เอาผลักแล้วทำไม เดี๋ยวมึงเจอกู
คุณ ฉันว่าเรากลับไปทำงานกันเถอะ ให้มันจบๆเถอะนะ
ผมจบอยู่แล้วครับแต่เขาเนี่ยไม่ยอมจบ
มึงอย่าอยู่เลย
ระวัง
เฮ้ย
พี่ เอากันถึงตายแบบนี้เลยเหรอ
พี่ไม่ได้ตั้งใจว่ะทำไงดี
แผ่นดิ
เอาไปเร็วขึ้นรถเร็ว เฮ้ย
คุณ ทำใจดีๆไว้นะเดี๋ยวผมพาคุณไปหาหมอ
คุณ ฉันไม่ไหวแล้ว
คุณ คุณ เอ้ยคุณ
คุณ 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 คุณเป็นอะไรคะ
เปล่าครับเดี๋ยวผมมาครับ
แล้วคุณจะไปไหนคะ
เฮ้ยอยากมีเรื่องเหรอ
อ๋อผมไม่ได้อยากมีเรื่องครับ ผมแค่อยากมาขอโทษคุณนะครับ ที่ผมว่าคุณไปเมื่อกี้ไม่ดีนะครับ
อ่ะโอเคโอเค ผมก็ขอโทษคุณเช่นกันที่ปาดหน้าคุณเมื่อกี้ แต่ว่าคุณไม่เป็นไรนะครับ
ครับ ยังไงวันนี้เราไม่โกรธกันนะครับให้อภัยกันนะครับ
ครับผมไม่โกรธครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับเช่นกันครับ
เอาคุณ เมื่อกี้คุณไปคุยอะไรกับเขาคะ
อ๋อ เมื่อกี้เนี่ยผมไปขอโทษเขา ในสิ่งที่ผมพูดไม่ดีกับเขาไป แล้วก็เขาก็ขอโทษพวกเรากลับด้วยที่เขาเนี่ยขับรถปาดหน้าพวกเรา เพราะว่าผมคิดว่า ถ้าเกิดเราอารมณ์ร้อนต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อนด้วยกันเนี่ย เดี๋ยวเรื่องมันจะไม่จบ มันจะเกิดเรื่องใหญ่ แล้วจะทำให้สูญเสีย แต่ถ้าเกิดเราพูดสั้นๆ ขอโทษ ให้อภัย ผมว่าเรื่องทุกอย่างมันก็จบครับ เรื่องมันจะได้ไม่บานปลายครับ
ดีมากเลยค่ะคุณ ฉันภูมิใจในตัวคุณมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำงานกันนะคะ
ได้ ไป สายแล้ว กลับไปดีนะครับ
ค่ะ